เบิ่งในพี่น้อง ร้านข่อยห้อมขายพอ นี่ลำบากบ่มานำมาลำลำบากกัน นอนคดจะงองจะแงงอยู่
อืม
อันจากมา
อย่างซ้ำว่าอยากนอนแต่กูซ้ำมาอยากอึดเวียกคือสุด
ผม
พ่อคืออยากนอนแหม
เอานอนก็ยาก
น้องพ้อยน้องเพชร เจ้าของมีเวลานอนคือบ่นอนหลายๆว่ะ
ฟังอีพ่ออีพ่อเว้าแม่ไปยังคือว่าพากันนอนหลาย
จ้าห้อง ได้ละ
ใหญ่มากก็สิถามหาว่าบ่มีเวลาพักผ่อนนี่
พี่พลอยพี่พลอย
ๆคนเยอะหรือยังคะ
นายเต๋อ
คนมาดูใครคะคนมาดูน้องเพชรน้องพลอยเหรอคะ